สวัสดีค่ะธิดานาคีนะคะ วันนี้ก็ได้ออกมารำนะคะ มาฟ้อน เพราะว่ามีเรื่องที่ทำให้มีความสุขจากข้างใน อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้มีดอกมะลิอยู่ตรงหน้า จะลุกขึ้นมาร้อยมะลิถวายองค์ปู่องค์ย่าอยู่ที่บ้าน เพราะว่าช่วงนี้ไม่สามารถที่จะออกไปหาซื้อดอกไม้สวยๆงามๆได้ แต่เราสามารถที่จะบรรจงร้อยพวงมาลัยจากหัวใจของเราให้กับสิ่งที่เราศรัทธาได้จากที่บ้านและจากฝีมือของเรานะคะ ดังนั้นเมื่อสักครู่นี้รู้สึกว่าตัวเอง ตื่นตื่นเต้นแล้วก็ตื้นตันมีความสุขนะคะ ก่อนที่จะบรรจงร้อยดอกมะลิ ลงไปเดี๋ยวธิดานาคีจะขออนุญาตแนะนำอุปกรณ์ง่ายๆนะคะว่าใช้อะไรบ้าง แน่นอนนะคะต้องมีดอกมะลิ ดอกมะลิบอกได้เลยว่าสามวันแล้วนะคะที่สั่งมา แล้วก็ครั้งนี้เป็นการร้อยครั้งที่สองในชีวิตจริงๆค่ะ เพิ่งจะร้อยไปเมื่อเมื่อวันก่อนนี้เองนะคะ ซึ่งเป็นตรงกับวันคล้ายวันเกิดของธิดานาคีวันที่สามพฤษภาคมนะคะ และดอกมะลิที่สั่งมาก็ยังคงเหลืออยู่ และก็จะร้อยไปเรื่อยๆจนกว่าดอกมะลินั้นจะหมดนะคะ วิธีการเก็บก็เก็บใส่ตู้เย็นไว้นะคะ มัดใส่ถุงให้แน่นแล้วก็ใส่ตู้เย็นแล้วดอกเขาก็จะค่อยๆบานออกมา แต่จะให้ดูใกล้ๆนะคะว่านี่ คือหลังจากที่เก็บดอกมะลิไว้เป็นเวลา สามวันกับวันนี้นะคะ สามถึงสี่ วัน ถ้านับจากวันที่เขาหลุดหรือว่าออกมาจากต้นนะคะ ก็ยังถือว่าใช้ได้อ่ะ หลังจากดอกมะลิแล้วนะคะ อุปกรณ์ง่ายๆเลยก็จะมีเชือกนะคะ เชือกฟาง เทคนิคของเชือกฟางนะคะ ตามที่ได้ดูในช่อง YouTube นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณ YouTube หลายๆช่องที่ธิดานาคีเข้าไปส่อง แล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการร้อยดอกมะลินะคะ ไม่ว่าจะเป็นท่านใดก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ที่เป็นครูบาอาจารย์ในทางโซเชียลในทางช่อง YouTube ที่ทำให้ธิดานาคีมีความมั่นใจในการร้อยดอกมะลินี้นะคะ เชือกที่ว่านี้ตรงนี้ก็หลังจากที่สั่งดอกมะลิก็ ให้เขาเตรียมมาให้เลยนะคะ ก็จะยาวประมาณนี้ นะคะ พวงก็จะแล้วแต่เราเลยว่าเราต้องการขนาด สั้นหรือว่าขนาด ยาวนะคะ ต้องการวงเล็กหรือวงใหญ่ ตัวนี้ก็จะสั้นกว่าคิดว่าน่าจะเป็นอุบะนะคะ ในส่วนของอุบะ ตัวนี้น่าจะเป็นของพวงนะคะ แล้วก็เข็มร้อยค่ะ เข็มร้อยมา เข็มร้อยมาลัย ซึ่งเมื่อก่อนจะค่อนข้างกลัวมากๆนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะร้อยนะคะ เดี๋ยวธิดานาคีจะแนะนำ ก็เป็นเทคนิคที่ได้ร่ำเรียนมาจากในช่องอีกเช่นกันนะคะ และก็ถือโอกาสมาถ่ายทอดบอกต่อนะคะ ว่าเผื่อใครที่คิดว่า ยังไม่เคยทำแล้วก็คิดอยากจะทำไม่ยากเลยอ่ะ วันนี้เราก็จะมีใบตองเล็กๆแบบนี้เพื่อที่จะพับเข้ามา ไว้เป็นฐานนะคะ ไว้ที่ ในส่วนของเข็มร้อยนั่นเอง ค่ะ แล้วก็ตัดทิ้ง จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นชัดไหมเอ่ย แล้วก็นำเข็มนะคะ จิ้มลงไปตรงกลางเลยค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้กันดอกมะลินะคะ ให้เขาเสมอกัน เดี๋ยวเราจะเริ่มร้อย ดอกแรกกันเลยนะคะ วันนี้จะลักษณะการร้อยอ่ะอาจจะยังไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แต่บอกแล้วว่าอยู่ที่ความตั้งใจนะคะ เพราะว่าตัวธิดานาคีเองก็เพิ่งร้อยดอกมะลิเป็นครั้งที่สองนะคะ ครั้งแรกก็ถูๆไถๆไป แต่ก็ทำด้วยใจ แต่ก็ออกมาได้อย่าง สวยงามนะคะ ถ้าเรามองเขาว่าสวยก็คือสวยจริงๆค่ะ และวันนี้ก็จะทำ ดอกมะลิกลมเป็นเกลียวแปดดอกนะคะ ก็คือ หนึ่งชั้นก็จะมีทั้งหมดแปดดอก ก็คือความหมายเลขแปด infinity นะคะ ก็คือความสมบูรณ์นะคะ ความที่มีโชคหรือว่าทุกอย่างที่ไม่มีคำว่าสิ้นสุด ก็เลยถือเคล็ดเลขแปด แล้วก็จะเป็นช่วงกลางของดอกมะลิแบบนี้ พยายามให้ดอกเขาเท่าๆกันนะคะ ต้องต้องเลือกดอกมะลินิดนึงนะคะ เพราะว่าดอกเขาก็จะค่อนข้าง บางดอกก็บานแล้ว บางดอกก็ยังคงตูมอยู่นะคะ มือใหม่ก็อาจจะต้องเรียงแบบนี้ก่อนเพื่อให้ดูว่าดอกเขาเสมอกันหรือเปล่า แต่สำหรับ คนที่ชำนาญแล้วคงจะแบบ คงมีเทคนิคที่แพรวๆนะคะ แต่สำหรับมือใหม่จริงๆ เหมือนธิดานาคีเองนะคะ ก็ต้องคอยเช็คดูว่าเขาเสมอกันไหมนะคะ เพื่อที่ ชั้นของดอกไม้นะคะ ก็จะ ไม่เหลื่อมล้ำกันนะคะ ถึง เหลื่อมล้ำกันไปบ้างก็อาจจะ ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่เนาะเนี่ยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้าดอก ปกติดอกอ่าพวงมาลัยนะคะ ทั่วไปจะอยู่ที่ห้าดอกนะคะ ก็สวยแล้ว แต่วันนี้ธิดานาคีต้องการที่จะ ใช้ทั้งหมดแปดดอกนะคะ อ่ะเราต้องเลือกดอกกันหน่อยเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะบานแล้วก็มีนะคะ ถ้าดอกบานเราก็จะเอาร้อยเฉพาะที่เป็นดอกบานด้วยกันเขาก็จะสวยนะคะ หกดอกแล้วนะคะ นี่สำหรับ มือใหม่จริงๆเลยนะคะ อาจจะใช้เทคนิคนี้ได้ แต่สำหรับคนที่ เป็นแล้วนะคะ ก็รูดลงมาได้เลย ใช้ความกะนะคะ แต่สำหรับคนที่ต้องการความพิถีพิถันจริงๆ เพื่อให้เกิดความชำนาญ แล้วเราค่อยทำให้เร็วขึ้นก็ได้ค่ะ ตอนนี้สอง สี่ หก เจ็ด ดอกแล้ว อ่า ดอกอาจจะเล็กใหญ่ไม่เท่ากันนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ความกะ นะคะ ตรงนี้เป็นดอก มะลินะคะ จะเป็นมะลิเกลียว นะคะ แปดดอกหรือว่าเกลียวที่เป็นแปดชั้นนะคะ อ่า เป็นวงกลมขึ้นไป แล้วลักษณะพวงเขาก็จะอวบ แล้วก็จะเป็นพวงที่ใหญ่ แล้วก็แน่น แล้วก็จะทำให้พวงมาลัยหรือว่าพวงมะลินั้นมีความสวยงามมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนอาจจะ ละเอียดนิดนึงนะคะ แต่บอกแล้วว่าถ้าเราเลือกที่จะทำอะไรที่มันยากก่อน เพราะฉะนั้น จะไม่มีคำว่ายากอีกต่อไป เราจะกลับไปทำร้อยพวงมาลัยที่ห้าดอกก็จะยิ่งง่ายขึ้นไปกันใหญ่เลยใช่ไหมคะ ไม่ต้องมาทำสเต็ปแบบนี้แล้ว